ก็อยากให้น้องๆพยายามใช้ชีวิตหลีกเลี่ยงการผิดพลาดให้น้อยที่สุดนะคะ คือเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเราจะโตไปเป็นอะไร แต่ถ้าเกิดน้องตั้งครรภ์ก่อนที่มันถึงวัยอันควรไอสิ่งเป้าหมายต่างๆ เหล่านั้นน่ะมันอาจจะทำให้ไม่ได้เป็นตามดังฝัน ฉะนั้นใช้ชีวิตให้ผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะ
อย่าบอกว่ามันคือความบังเอิญหรือความผิดพลาด เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถ้าเราไม่ทำสักอย่างหนึ่งมันก็จะไม่เกิด เพราะฉะนั้นก็คงเป็นกำลังใจให้กับความตั้งใจกับน้องๆในการที่จะเลือกว่าตัวเองจะก้าวไปทางไหนแล้วกันค่ะ
จากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนี2นะครับ กับวง Two Night Bob ครับผม
ไม่อาจเอื้อมขึ้นไปบนฟ้าฉันมันแค่คนธรรมดาเพียงตัวฉันนั้นที่คอยเฝ้าหาแค่เธอ อยากให้เธอได้โปรดเข้าใจฉัน อยากให้เรามีกันและกันที่ได้ดูแลแค่เธอเท่านั้นพอแล้ว
พี่ฝากเรื่องของความมั่นใจคือเราเองต้องอินกับสิ่งที่เราทำก่อน เพลงเราเพราะเพลงเราสนุก เราเข้าใจในเนื้อเพลง แล้วเราปล่อยมันออกมา คนดูจะได้รับรู้ด้วยนะคะ
น้องโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตร number 7
จะมีแต่เธอ oh baby love จะมีแค่ฉันกับคำว่ารักต่อให้ดาวบนฟ้ามีมนต์เท่าไร แต่ใจของฉัน no
รู้สึกสนุกครับ แล้วก็ จะติด ตรงที่ ทีมเวิร์กบางอย่างแล้วก็เรื่องโน้ตแต่ว่าผม มองข้ามตรงนั้นไปผมรู้สึกว่าผมสนุกแล้วก็ ทำได้ดีแล้วครับก็
วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยิ้มอีกครั้ง พอแล้วแค่เมื่อพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง
อาจจะดูเหมือนว่า แต่จริงๆที่รวยยากแค่ ถ้าหากตีราคาคงจะเกินพันล้านหรือมากกว่าแบงค์ไม่รับฝากรักอยากให้เธอเก็บไว้ ในหัวใจจากคนร่ำรวยคนนี้